สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ อังกฤษเยอรมันแล้วก็รัสเซียเนาะ อังกฤษตัวเด่นก็คือ3กับ6นะคะก็3 1 3 5 3 6 3 8 3 9 6 0 6 1 6 3 6 5 6 6 6 9ตัวเด่นตัวเน้นรูดเอาเด้อ ตัวรองก็คือ50 51 56 58 59 81 82 86 88 89 3ตัวก็981 169 815แล้วก็569 381เนาะ ต่อไปเป็นเยอรมนีเยอรมนีของเราเมื่อคืนก็เข้าบนเข้าล่างเลยเด้อ ตัวเด่นก็3กับ0ตัวรองก็คือ9กับ7นะคะ30 31 33 34 36 39 03 04 06 07 09 90 91 93 95 96 97 70 71 72 77 79 3ตัวก็097 369 033 306 653ต่อไปเป็นรัสเซีย รัสเซียตัวเด่นก็คือ0กับ3เนาะ ตัวรองก็คือ1กับ4 00 02 03 04 05 07 30 31 33 35 37 38 10 12 14 15 17 40 41 42 43 44 47 49เด้อตัว1 47ซ้ำกันเนาะ147 035 540 2 124แล้วก็033ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้ก็รูดเด้อ037นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง3รัฐเลยเด้อ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่อง วุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีกันทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็โชคดีทั้ง3รัฐเลย ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ให้นะคะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ